คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
นิยายเสียงเรื่อง ไม้ไม่อยากเป็นพี่ Want to be your papa ไม้ท่อนสุดท้าย ไม่ใช่ตอนจบ แต่เป็นระหว่างทางก้าวเท้าเดินออกจากเครื่องบินลงบันไดเหล็กเพื่อเหยียบพื้นปูนของสนามบินจังหวัดเชียงราย โดยมีเจ้าตัวเล็กเดินนำอยู่ข้างหน้าพร้อมกระเป๋าเป้หลากสี ที่ภายในอัดแน่นไปด้วยเสื้อกันหนาว แต่นี่มันหน้าร้อนนะหนู บอกไปเป็นร้อยห้าสิบเก้ารอบแล้ว แต่เจ้าหนูก็ทำแค่ยิ้มตาปิดพิชิตโรคภัยมาให้กัน แล้วเป็นไงไอ้คนที่บอกว่ารัก ก็ต้องยอมตามใจเจ้าเด็กใส่ อยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลย เดี๋ยวป้าช่วยแบกเอง ที่บอกว่าช่วยแบกเองไม่ใช่ว่าแบกกระเป๋าของเจ้าดิดนะ แบกกระเป๋าตัวเองนี่แหละ กระเป๋าที่มีเสื้อผ้าใส่เที่ยวของน้องกว่า แปดสิบเจ็ดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะวะ โทษทีคิดเลขแบบมีจุดทศนิยมไม่ค่อยคล่องอ่ะ เดี๋ยวหาเครื่องคิดเลขแป๊บ โอ้ว้าว เจอละ หนึ่งร้อยลบด้วยเท่าไหร่นะเมื่อกี้ที่บอกไป เออ ช่างมันเถอะเรื่องนั้นอ่ะ เอาเป็นว่ากระเป๋าที่แบกอยู่บนหลังตอนนี้ มีเสื้อผ้าของกูอยู่แค่สามชุดจ้า สามชุดที่มีกางเกงยีนหนึ่งเสื้อสองแค่นั้นเลย ที่เหลือก็เห็นกระเป๋าตุงๆที่เป็นเจ้าของคนเดินยิ้มหน้าบานที่ได้มาเที่ยวอยู่ข้างหน้ากันเนี่ยแหละ ขนเก่ง ขนอย่างกับจะมาอยู่ที่นี่เลย หรือว่าควรมาอยู่ที่นี่ดีวะ อากาศดีบรรยากาศดี คนก็อัธยาศัยดี และที่สำคัญที่สุดแบบหยุดไม่อยู่ แฟนก็น่ารักดีด้วย นั่นไง งานอวดแฟนมากันอีกแล้ว แต่ทุกคนไม่ต้องมามองบนใส่กันหรอกนะ เพราะผมจะไม่สนใจพวกคุณ ผมสนใจแฟนแสนน่ารักของผมคนเดียวเท่านั้นจ้ะ แต่ว่าผู้หญิงเสื้อดำเมื่อกี้ก็ดูดีมากอยู่นะ พี่ไม้ มองอะไร โอ้โอ้เอิม มองภูเขาจ้ะ ภูเขามีกี่ลูก สองลูก สีอะไร สีดำ สีดำเหรอ เอ้ย สีเขียว โอ้ยเนาะดูจ๋าป๋าจำผิดไปแล้ว โดนนิ้วปูของเจ้าเด็กดึงหูแทบขาด เพียงเพราะสายตาไม่รักดี เหลือบมองผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินผ่านหน้ากันไป แค่เหลือบจริงๆนะ ไม่ได้ตั้งใจมองเลย แต่ว่าทำไมเจ้าเด็กมันถึงจับได้วะเนี่ย นิสัยไม่ดีเลย ไม่อยากคุยด้วยแล้ว เอาดิส พี่ไม่ได้คิดอะไรเลยนะ แค่มองผ่านๆเอง งั้นผู้ชายคนนั้นเขาโคตรจะหล่อเลยอะ เฮ้ย ไหนเอ้ย ใครวะ หันควับไปมองตามสายตาของเจ้าเด็กที่ทำหน้างอใส่กันอยู่ ไอ้ผู้ชายหน้าไหนที่เมียกูชมว่าหล่อ ไหนขอดูหนังหน้ามาหน่อยดิ เออนาก้านสวัสดีครับ อ๋อ หล่อจริงด้วย น้าชายกูนี่เอง เนี่ยยีนหน้าตาดีมาส่งผ่านพันธุกรรมนะเห็นไหม น้าชายพี่ไม้เหรอ ใช่ นี่แหละ นาก้าน น้องชายคุณนายกิ่งกระบังลม เอ้ย ตีทำไมล่ะเนี่ย แหมนิสัยไม่ดี นี่จะฟ้องคุณแม่ คนที่เพิ่งฟาดมือลงบนแขนผมทำตาดูใส่ที่ผมเรียกแม่แบบนั้น และนี่อย่าไปคิดนะว่าเจ้าเด็กแค่คูเพราะเจ้านี่มันฟ้องจริงๆ ฟ้องเก่ง ฟ้องเหมือนตัวเองเป็นสภาทนายความ ฟ้องแม่ผัวทีไรผัวเธอก็โดนบ่นหูชาเลย แถมโดนหักค่าขนมที่จะต้องเอามาเลี้ยงดูเธออีก เธอไม่กลัวอดตายหรือเฮ้อ เป็นไงเหนื่อยไหมเราฮะ ไม่เหนื่อยเลยครับนาการ ถ้าอย่างนั้นก็ไปกันเถอะน่าจะพาไปกินข้าวซอยไก่ พี่กิ่งกำชับมาหนักแน่นว่าคนน้องอยากกินมากๆเลยนะ ไปครับนาการดิดหิวมากเลย ใครอยากยืนมองสาวก็ยืนไปเลย อุ๊ยตายแล้วทำไมเหมือนโดนด่าเลยวะเนี่ยสองคนน้าหลานไม่แท้ พากันเดินไปไม่เลี้ยวมองผมเลย ไม่สิ มีนิดนึงตอนที่เจ้าเด็กมันปลายหางมองตากันนี่แหละ สายตาแบบกูไม่อยากคุยกับมึงแล้วประมาณนี้เลย โคตรจะเจ็บจนอยากจะร้องไห้ ช่วยด้วยเมียงอน นาการขับรถพาพวกเราสองคนแวะกินข้าวที่ร้านอาหารของเพื่อนน้า เป็นร้านอาหารพื้นเมือง มีอาหารจำพวกน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง แคบหมู ขนมจีนน้ำเงี้ยว ข้าวซอยไก่ ข้าวกั้นจิ้น ไส้อั่ว และอีกหลากหลายเมนูที่เราไม่เคยกินมาก่อน แต่ที่เด็ดที่สุดก็ต้องยกให้ลู่ เห็นสีแล้วแอบเสียวไส้นิดๆ เคยชิมนะ แต่ไม่กล้ากินเยอะ ใจยังไม่แข็งพอ เห็นนักก้านคนเนี้ยกินอย่างอร่อยอร่อย หลานคนนี้ก็ดีใจมากมายเลย อย่าให้ต้องร่วมดีใจด้วยการกินเป็นเพื่อนเลยนะ กลัวจะรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นปอบผีฟ้า เลือด เลือดข้าต้องการเลือด เฮ้ย ใช่เรื่องเดียวกันไหมเนี่ย ใช่แหละ ไม่รู้ ไม้เรียนมา อร่อยไหมคุณน้อง กินเยอะๆเลยนะ เอ้ย อร่อยครับนาการ เออไม้ก็อร่อยเหมือนกันนะครับนะ นาก้าไม่ได้คุยกับตัวเองสักหน่อย เอ้ย เจ้าเด็กหันมาแบะปากใส่กัน พร้อมพูดด้วยน้ำเสียงกวนๆ เห็นแล้วหน้าหมันไส้มากเลยอยากจะจับมาล็อกคอตีกันเลย แต่ก็ทำไม่ได้ไง คนผิดคือฉันเอง ก็พี่อยากจะบอกครับ ถามยังว่ามีใครอยากฟังหรือเปล่าอ่ะ เอาหนู คำพูดไม่เจ็บเท่าสายตาที่มองด้วยหางตาท่าทางประหนึ่งเยาะเย้ยและเบื่อหน่ายกันเต็มที่น่าจะเสียงถอนหายใจแรงๆ ก่อนจะก้มหน้าก้มตากินข้าวซอยไก่ในชามตัวเองอย่างไม่สนใจเสียงโวยวายของผมอีก แบบนี้จะให้ไอ้ไม้คนนี้อดทนได้ยังไงกันเล่า นาการครับ ผมขอพาเด็กไปปรับทัศนคติแป๊บนะครับ เออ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 เป็นอะไรกันล่ะสองคนนี้เอาไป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 รีบไปรีบมาไป ไม่เอาดิไม่อยากไปพี่ไม้ คนโดนผมลากออกมานอกร้านโวยวายขัดขืนเล็กน้อยแต่ก็พองาม ก็จะกลายเป็นคนเดินนำหน้ากันออกมายืนหลบอยู่ตรงมุมต้นไม้ ร้านอาหารร้านนี้ไม่ใหญ่มาก บรรยากาศคล้ายๆเปิดบ้านขายของมากกว่า ที่นั่งภายในร้านไม่ได้ติดแอร์ เป็นแบบเปิดโล่ง มีโต๊ะให้นั่งประมาณสิบโต๊ะ หน้าร้านมีลานจอดรถกว้างพอให้จอดได้เกินห้าคน รอบตัวร้านปลูกต้นลีลาวดีสีต่างๆเรียงรายโดยรอบ ประดับด้วยตุงหลากสีที่จะเห็นได้ตามงานเทศกาลต่างๆของทางภาคเหนือ ผมชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆเลย ชอบความเรียบง่ายแต่ดูเป็นเอกลักษณ์ โดยรวมร้านอาหารร้านนี้เป็นร้านที่น่าประทับใจมาก ถ้าหากว่า ไอตัวเล็กไม่งอนกันนะนะ ว่ามามีอะไรอยากคุยกับผมอะ งอนจริงๆ งอนระดับพรีเมียม งอนแบบเรียกแทนตัวเองว่าผมเลยนะครั้งนี้ มองคนที่หันมาส่งสายตาค้อนใส่กันด้วยความรู้สึกเอ็นดูมากว่ารู้สึกผิดที่เผลอไปมองสาว หนูหายงอนป้านะครับป้าขอโทษ ผมไปงอนคุณตอนไหนคุณมนัสวิน ผมก็แค่อยู่ของผมเฉยๆ เออเหรอ ใช่เหรอเมีย เนี่ยไม่งอนเลย เรียกตัวเองว่าคุณ เรียกป้าว่าผม เอ้ย สับสนไอสัตว์เอ้ย สับสนเลยกู เออเอาใหม่เอาใหม่ เรียกตัวเองว่าผม เรียกป้าว่าคุณ แบบนี้เหรอที่หนูบอกว่าไม่งอนน่ะ ใช่แบบนี้แหละ แบบนี้ไม่ได้เรียกว่างอนซะหน่อย แล้วมันเรียกว่าอะไรอะ ก้มหน้าลงไปจนหน้าของเราเสมอกัน ทำตาละห้อยมองคนตาเล็กที่มองด้วยสายตาที่บ่งบอกว่าเจ้าตัวไม่สบอารมณ์กันอย่างมาก และก็จริง อันนั้นมันเรียกว่าโกรธจ้ะ มันเรียกว่าอาการโกรธ และส่วนของการโดนงอนอีกู เย้ย เออตัวเอง อย่าโกรธเขาเย้ยนะเขาขอโทษ แล้วกูก็หยิบ skill ความปัญญาอ่อนของไอ้หมอมาใช้เลย ฮะ คิดว่าทำแบบนี้แล้วจะหายเหรอ เอิมเดี๋ยวนะ คิดนิดนึงนิดนึง พยักหน้ารับอย่างไม่ปกปิด เพราะคิดว่าเมื่อกี้ทำหน้าสุดแสนจะน่ารักคึกคักเวลาลงเล่น อย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตไปแล้ว มันจะต้องได้รับความเห็นใจจากเจ้าเด็กบ้างสิ ไม่นะ เฉยมากเลย แต่ก็ไม่ไง ไม่เลยแม้แต่นิดเดียว ดูได้จากความเคลื่อนไหวในดวงตา ที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยสักนิด หรือว่าคราวนี้น้องจะโกรธเกรี้ยวกริ้วกราดกันจริงจัง ไม่ดิ มาเที่ยวด้วยกันครั้งแรกมันก็ต้องไม่เป็นแบบนี้ดิวะ คราวนี้เราต้องเปลี่ยนโหมดเป็นจริงจัง ยืนตัวตรง ทำหน้าให้น่าเชื่อถือมากที่สุด มองสบตากับตาเร็วเล็กของน้อง ยกมือวางไว้บนไหล่บาง และพูดด้วยน้ำเสียงเหมือนอาชีเสียงหล่อ เออดิส พี่ขอโทษ พี่ไม่ได้คิดอะไร แค่เขาเดินผ่านระยะสายตาพอดี เออ เอ้ย บ้าว่ะ มันใช่เวลามันเล่นไหมอะแบบนี้ดิสควรจะโกรธเพิ่มมากกว่าปะ เอ้ยไม่เอาอะอย่าโกรธกันเลยนะ เรามาเที่ยวด้วยกันครั้งแรกนะ พี่ไม่อยากให้มันกลายเป็นความทรงจำแย่ๆเลยนะ เดินเนี่ยเข้าไปโอบกอดคนตัวเล็กเอาไว้หลวมๆไม่กล้าทำรุ่มร่ามอะไรมาก เพราะคนอื่นจะมองน้องในทางที่ไม่ดี แต่จะไม่กอดก็ไม่ได้ปละเพราะใจมันเรียกร้อง ดีกันนะครับ พี่ไม้รักดิคนเดียวนะ เงยมาบอกรักอะไรกันตรงนี้เล่า อยู่ตรงไหนก็บอกได้กันทั้งนั้นแหละ ก็เขารักของเขานี่ คนฟังเงยหน้าขึ้นมายิ้มหวานให้กัน ตาเล็กที่ก่อนหน้านี้นิ่งเฉย ตอนนี้เป็นประกายระยิบระยับจนน่ามอง ผมวางคางเกยหน้าผากเล็ก แล้วก็พากันโยกตัวไปมากอดที่ไม่แน่นกอดหน้ากลายเป็นกระชับมากขึ้น เมื่อน้องโอบมือทั้งสองข้างไปรอบตัวผม แล้วก็ชับแขนตัวเองให้แน่นขึ้น เกาก็รักตัวเองเหมือนกันนะ โอ้ยเจ้าตัวแสบ เขินบอกเลยว่าโคตรจะเขินกับการที่เจ้าตัวแสบพูดด้วยเสียงออดอ้อนกันแบบนี้ เมื่อกี้ที่พูดเองก็รู้สึกโคตรจะปัญญาอ่อน แต่พอน้องพูดแล้วทำไมโคตรจะน่าฟังเลยวะแปลว่าน่ารักที่สุดเลยอะไรเงี้ย เข้าร้านกันเถอะนี่ยังไม่ได้ทานขนมหวานเลย ครับผม คราวนี้จะง้อด้วยการยอมให้กินไอติมสองลูกเลย เฮ้ยจริงเหรอคนชอบกินไอศครีมยิ้มไม่ร่าเริง ถ้ายังยิ้มหัวเราะคึกคักชอบใจใหญ่ ก่อนจะขมวดคิ้วมุ่น เล่นเอาผมงงกับการเปลี่ยนอารมณ์รวดเร็วทันใจของน้อง แต่แล้วก็ต้องชะงักเมื่อเจ้าเด็กชูนิ้วขึ้นมาพร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงออดอ้อน หนูขอสามได้ไหมคะป๊า ตายแล้ว นายมนัสวินได้ใจเหลวเป๋วละลายตายไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าจะหน้าฟัดขนาดเนี้ยพี่ยอมให้กินทั้งตู้ไปเลยจ้ะหนูแลกกับคืนนี้ที่ต้องได้กินหนูเป็นของหวานนะเจ๊ะบ้าว่ะ แค่คิดขนลุกละ เออได้ครับผม แลกกับสามดอก ดอกลีลาวดีเหรอ เจ้าเด็กมองดอกไม้ในมือตัวเองที่ก้มลงไปเก็บมาก่อนหน้านี้ หน้าตาบ่งบอกเลยว่าสงสัยไม่น้อยว่าผมจะเอาดอกไม้ไปทำอะไร ก็จะหน้าเห่อแดง เมื่อผมก้มลงไปกระซิบข้างหูสวยพร้อมกับการหายใจรดต้นคอไปหนึ่งที ดอกเนี่ยหนูไม่ต้องเก็บเดี๋ยวป้าสอยเอง เฮ้ยบ้าพี่ไม้ บ้าแล้ว แล้วคนหน้าแดงก็หมุนตัวเดินหนีเข้าร้านไปเลย เสียงหลงด้วย ผมนี่โคตรสงสารดอกลีลาวดีสีขาวในมือของน้องอ่ะ ตอนนี้ได้จากลาโลกนี้ไปแล้ว ร่างแหลกไม่เหลือเค้าโครงเดิมไปเลย เอาโหสิกรรมให้เมียพี่ด้วยเถอะนะ น้องมันเขินเก่ง Want to be your papa เช้าวันที่สามของการมาเที่ยวเชียงราย ผมตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อลงไปช่วยนาก้านดูงานในสวน โดยมีเจ้าเด็กติดสอยห้อยตามมาด้วย เหมือนกับเมื่อวานนี้ เจ้าตัวบอกว่าชอบที่นี่มากตั้งแต่ที่เรามาถึงบ้านเมื่อวันก่อน บอกกับนาก้านว่าเรียนจบแล้วขอมาทำงานที่โรงงานด้วย นาก้านก็แสนจะเอ็นดู บอกว่าจะให้มาดูแลสวนแทนนะ แล้วก็จะยกมรดกทั้งหมดให้ เพราะพวกผมสองคนพี่น้องไม่ยอมมาอยู่ที่นี่ แล้วเนี่ยนาก้านได้คิดไหมหากเจ้าเด็กมันย้ายมาอยู่ที่นี่จริงๆ ต้นไม้หลานที่น้าเคยรักกันคนนี้จะไม่มาด้วยไหวหรอ แต่เรื่องมรดกยกให้ ผมก็ไม่ได้คิดจะขัดขวางอะไรอยู่แล้ว ผมยกให้เมียก็เหมือนยกให้ผัวแหละจ้า บ้านะเรื่องตัวเองว่าผัวแล้วเขินปากอะเขินจริงนะไม่ได้กระแดะ นาก้านาก้าอันนี้ทานได้ไหมครับ ได้สิปลอดสารพิษนะหนู ถ้าอย่างนั้นนิดขอเด็ดได้ไหมสองลูกนี้ เอาเลยคนน้องเดี๋ยวทั้งสวนน้าก็ไม่ว่าหรอก เฮ้ยขอบคุณครับ คนได้รับอนุญาตดีใจจนแกล้มปี มือเล็กยื่นสูงขึ้นไปบนต้นพุทราหมายจะเด็ดลูกพุทราสองลูกที่เจ้าตัวชี้ให้นาก้านดูก่อนหน้านี้ แต่เหมือนว่ามันจะอยู่สูงเกินมือเจ้าตัว มาเดี๋ยวพี่หยิบให้ ยัยพี่ไม้ คนโดนโอบเอวจากทางด้านหลังทำเสียงตกใจนิดหน่อย ก่อนจะวางเท้าที่เขย่งลงเพื่อยืนเต็มเท้า ปล่อยให้ผมเอื้อมเด็ดลูกพุทราที่เจ้าตัวหมายตาเอาไว้ให้ ในขณะที่ผมก็แตะอ่างเจ้าตัวด้วยการโอบเอวเอาไว้ไม่ปล่อย พี่ไม้อย่ามารุ่มร่ามสิครับ อะไรกัน พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ตอบกลับเสียงนิ่งเหมือนไม่ได้ทำอะไรผิด มือก็ไม่ยอมปล่อยออกจากเอวน้องแถมยังกระชับให้แน่นกว่าเดิมอีก พี่กลัวล้มเลยต้องเกาะเราเอาไว้ เกาะไว้ก็เข้าใจอยู่ แต่จมูกที่หอมหวนดิดเนี่ยมันช่วยอะไรกันเล่า เอาเหรอ พี่ทำแบบนั้นเหรอวะ ไม่เห็นรู้ตัวเลยอะทำเสียงตกใจเหมือนตัวเองไม่รู้ตัวจริงๆ ทางที่ตั้งใจยืนเบียดจนแผ่นอกแนบชิดกับแผ่นหลังเล็กของเจ้าตัว ทั้งยังเนียนกดจมูกลงบนผมนุ่ม ดมกลิ่นครีมนวดที่เจ้าเด็กใช้อีก ก็มันหอมอ่ะ หอมแบบยืนห่างสามเมตรก็ยังได้กลิ่น เฮ้ย เดี๋ยวเธอทำมาแสดงนั่นเนี่ย เปล่านะ ไม่รู้ตัวจริงๆนักก้ายังดูออกเลยเหรอเนี่ย หันไปขอความเห็นจากน้าชายผู้เป็นที่รักในใจเสมอ แม้ว่าตอนนี้ผมจะกลายเป็นหลานที่น้าหมดรักไปแล้วล่ะนะ แต่คราวนี้นาการควรเห็นแก่ความหลังของเราน้าหลานกันบ้าง อย่าได้ใจร้ายกับต้นไม้คนนี้เลย เอ้ยน้าไม่รู้น้าไม่รู้อะไรทั้งนั้น น้ามองลูกพุทราอยู่ อ้าว เฮ้ย เอาไม่เหรอน้าจะไม่ช่วยไม้เลยเหรอนาการ เอานาการ ไม่มีคนเข้าข้างแล้ว คนที่ใส่ไม่ดีต้องโดนตี เพีย โอ้ย ตัวเล็ก แล้วผมก็โดนตีจริงๆ ตีแรงมากด้วยตั้งสองที โชคดีที่มีพุทราสองลูกเป็นตัวประกัน ผมเลยยื่นไปข้างหน้าพร้อมคุกเข่าลงกับพื้น ที่รัก พุทราจะกินหน่อยนะจะได้อารมณ์ดี พี่ไม้อ่ะ ไม่นะหนู อย่าทำเสียงแบบนี้ รีบลุกขึ้น แล้วยื่นมือไปปิดปากน้องที่ร้องเสียงสยิวกิ้วออกมา หนูจะมาทำเอ้ย เออในสวนแบบนี้ไม่ได้นะ หนูไอ้ป๋าฟังได้คนเดียว ไปจ้ะ ไปอื้ออ้าข้างบนห้องกันดีกว่า ไม่หนูอย่ามาอ้าตรงนี้เดี๋ยวป้าตีเลย ไม่มาไว้อะ เปล่าป้าไม่ได้อ่อย หนูนั่นแหละที่อ่อยอะแหละ งำ โอ้ย จุดิษกัดพี่ทำไมล่ะเนี่ย ก็พี่ไม้มาปิดปากนี่ทำไมเล่า บอกให้ปล่อยก็ไม่ยอมปล่อย แถมพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องอีก คนบ้าเอ้ยลามกสุดๆเลย เจ้าตัวเล็กโวยวายเสร็จก็เดินหนีไปหานาก้าน ที่ยืนหัวเราะชอบใจดูอดีตหลานรักโดนเมียด่า แล้วก็พากันเดินหนีไปอีกตามเคย นี่ผมชักสงสัยแล้วนะว่านาการความจำเสื่อมหรือเปล่า ลืมเหรอว่าผมล่ะหลานแท้ๆของน้านะเว้ย ช่วงสายของวัน เราพากันเดินมาเล่นที่ตลาดแม่สาย วันนี้นากาไม่ได้มากับพวกเราด้วย มีเพียงผมกับตัวเล็กมาด้วยกันแค่สองคน ที่ตลาดวันนี้คนก็ไม่เยอะมาก เพราะไม่ใช่ช่วงเทศกาล ถึงแม้จะเป็นช่วงปิดเทอมแล้วก็เถอะ แต่เพราะตอนนี้ยังเป็นหน้าร้อนที่กำลังจะเข้าหน้าฝน ซึ่งไม่ใช่ช่วงท่องเที่ยวเมืองเหนือ คนคงไปแออัดกันอยู่ที่ทะเลนั่นแหละ ทะเลก็น่าไปนะ เอาไว้หาพาน้องไปเที่ยวดีกว่า อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์เดียวที่ผมได้หยุด พอหลังจากกลับมาจากเชียงราย ผมก็ต้องไปฝึกงาน เจ้าเด็กเองก็ต้องเรียนซัมเมอร์ด้วย ทีแรกน้องก็จะไม่ลงเพราะมีแค่วิชาคณะ วิชาเดียวที่เปิดสำหรับปีหนึ่ง ซึ่งในเทอมหน้าก็เปิดสอนเหมือนกัน แต่เพราะผมต้องฝึกงาน เจ้าเด็กก็เลยต้องเรียนซัมเมอร์เพื่อที่จะอยู่ด้วยกัน พอได้ยินแบบนั้นน้ำตาก็ไหล คิดถึงความโง่ของตัวเองที่ไม่ได้มาฝึกงานที่โรงงานของนาก้าน เพราะตอนนั้นคิดว่าไม่อยากไปไหนไกลน้อง กลัวโดนมคปดหรือหมาคาบไปแดก ซึ่งกูจะย่อเพื่อ แล้วไงอ่ะ เสือกได้วันฝึกงานเป็นช่วงซัมเมอร์ นี่ดีนะคบกันแล้ว ถ้าอยากเป็นแค่ลุงกับหลานรหัสแล้วก็คิดว่าน้องมันจะลงเรียนไหมล่ะซัมเมอร์ เซอร์ซ่าอ่ะ คิดดิ ไม้ คิดดิ พอเห็นว่าเจ้าเด็กมีเรียนวิชาในคณะวิชาเดียวที่เปิด ผมเลยแนะนำให้ลงเรียนวิชาเลือกของคณะอื่นไปด้วยเลย ยังไงทางมหาลัยก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องเรียนปีไหน แค่ต้องลงไม่ให้เกินสิบสามหน่วยกิตเท่านั้น เจ้าเด็กก็เลยลงไปทั้งหมดสามตัว รวมวิชาคณะด้วย แต่สามตัวนี่เรียนแค่อาทิตย์ละสองวันเองนะ ไม่รู้ว่าน้องจะเบื่อหรือเปล่าที่ต้องอยู่ห้องคนเดียว แต่ผมถามไปแล้ว เจ้าตัวก็บอกว่าอยู่ได้สบายมากๆ น้องบอกสบาย ผมก็จะสบายตาม พี่ไม้เคยมาที่นี่หรือยังอ่ะ เคยแล้ว มาทุกครั้งที่มาหานาก้าน่ะ ดีจังเลย ที่นี่ของแปลกๆเยอะเลยนะ ขนมก็เยอะมากเลย สิ่งเดียวที่เจ้าหนูมันมองก็ไม่พ้นขนมต่างๆ ที่วางอยู่ในร้านค้าสามห่อร้อย และยิ่งมีของโปรดเป็นช็อกโกแลตอัลมอนด์ซองใหญ่ ตาก็ยิ่งลุกวาว เห็นแล้วก็อยากจะเอานิ้วจิ้มตาให้แตก ชอบจริงๆเลยนะของหวานเนี่ย อยากได้ใช่ไหมนั่น มองจนทะลุหอแล้วนั่น ใช่เลย อยากได้สิบสองถุงอ่ะ เฮ้อ เอาไปทำอะไรเยอะแยะ ก็ทานเดือนละถุงไงครับ ไม่ได้ทานเยอะนะ ตั้งสิบสองเดือนเลยนะ ได้นะ ใช่ไหมล่ะ เนี่ยสามถุงร้อยห้าสิบสองถุงก็สี่ร้อยบาทพอดี ไปละ ต้องรีบไปซื้อก่อน พี่ไม้ยืนรออยู่นี่นะ พูดเองถามเองตกลงกับตัวเอง แล้วเดินไปเองคนเดียวด้วย ปล่อยผมยืนงงในดงพม่าที่ข้ามฝั่งมาขายของกันอย่างครึกครื้น เฮ้ยเดี๋ยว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 หยุดหยุดก่อน ไม่ใช่แล้วไหมล่ะ รีบเดินตามคนตัวเล็กเมื่อสติได้กลับมา คนโดนเรียกก็ใช่ว่าจะยอมหยุดเดินง่ายๆ น้องน้อยกลอยใจของพี่เดินไปถึงร้านขนมแล้ว รีบสั่งคนขายด้วยความไวแสง พร้อมยัดเงินใส่มือไปอย่างเร็วรี่ แม้แต่ขี่ม้านิลมังกรตามไป กูว่าก็คงไม่ทัน เอ้ยได้แล้วหนักเลยอ่ะ ตาช่วยหนูถือหน่อยดิ ได้จ้ะ อยู่ๆก็เหมือนโดนมนต์สะกดให้ยื่นมือออกไปรับถุงที่เจ้าเด็กยื่นมาให้ทันที่ความตั้งใจแรกก็คือเดินมาห้ามไม่ให้น้องซื้อ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ พวกแกเป็นใคร ทำไมมาอยู่ที่มือข้าได้เนี่ย ไปครับเดินดูของกัน หลังจากเดินเล่นที่ตลาดแม่สายกันไปสองชั่วโมงกว่า เราสองคนได้ของฝากมาเป็นจำนวนไม่น้อย ทั้งเมล็ดทานตะวันอบ ถั่วลิสงคั่ว ข้าวซอยตัด และอื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงมีคนแอบซื้อช็อกโกแลตเพิ่มอีกสองห่อ ผมมารู้ตัวทีหลังก็ตอนหยิบของที่ตั้งใจซื้อฝากหน้าก้าน เท่านั้นแหละครับ อยากจะเดินไปเด็ดก้านมะยมมาหวดก้นเลย แอบซื้อมาตอนไหนล่ะนั่นทำไมพี่ไม่เห็น ตอนนั้นไงทำไมจะไม่เห็นน่ะ ทำเสียงเล็กเสียงน้อย ทำตาใสเหมือนเช่นเคย ตอนนั้นที่บอกว่าคือตอนไหนก็ไม่อาจจะรู้ได้ แต่ที่แน่ๆคือตอนที่กูเผลอแน่นอน ไหนบอกว่าจะกินแค่เดือนละห่อไง ก็เผื่อไงครับ เผื่อพี่ไม้อยากทานด้วยไง อ๋อ ฟังดูมีเหตุผล เหตุผลกับผีนะสิ ผมไม่ได้ชอบกินช็อกโกแลตเลย แล้วคือหนึ่งห่อก็มีห้าสิบเม็ด แต่ยินชัดไหมครับ หนึ่งห่อมีห้าสิบเม็ด แล้วเด็กมาซื้อมาสิบห้าห่อ เพิ่มไปดิ บวกเพิ่มเข้าไปเลย เดี๋ยวนะ หาเครื่องคิดเลขก่อน อ่ะ ได้ละ สิบห้าบวกหรือลบวะ เอ๊ะ คูณไหมละมึงอ่ะ สิบห้าคูณห้าสิบเท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบเม็ด โอ เอ็ม จี ขอยืมใช้หน่อยแล้วกันนะไอ้หมอ มันเยอะไปไหมเนี่ย จะซื้อไปขายหรือยังไงวะเนี่ย หัวเสียกับจำนวนที่คิดได้ รู้แหละว่าชอบมาก แต่อย่าลืมว่าเจ้าตัวเด็กไม่ได้คิดแค่กินช็อกโกแลตนี่อย่างเดียว บางทีก็ไอศครีมไหนจะขนมปังจำพวกโดนัท คุกกี้อีก แล้วนี่ผมไปฝึกงาน เจ้าตัวว่างอยู่ห้องคนเดียว แถมไปเรียนโดยที่ผมไม่ได้ไปด้วยอีก เชื่อผมไหมล่ะ ว่าน้องมันต้องแอบไปกินน้ำแข็งใสวันละหลายถ้วยแน่ๆ ไม่ต้องห่วงนะครับ ดิดจะไม่ดื้อ จะระวังตัว จะไม่ทานเยอะจนเกินไปแล้ว เออเออ พี่มาไม่เชื่อดิดเหรอ ดิดสัญญาเลยครับ เออ เชื่อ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  เชื่อแต่ทำหน้าแบบเนี้ยนิดหน่อยแล้วนะ ก็เป็นห่วงไง ไม่อยากให้ลำบากตอนแก่ตัวไปไง ดิดเข้าใจครับ ดิดเห็นพ่อแม่ต้องทานยาตั้งเยอะ แต่จะต้องฉีดอินซูลินอีกอะรู้เลยว่าลำบากมาก ดิดจะขยันออกกำลังกาย จะไม่ทานของหวานจนเกินไป และจะเชื่อฟังพี่ไม้ด้วย คนตัวเล็กเดินมานั่งลงข้างกัน หมุนตัวเข้ามาหาผม พร้อมกับยื่นแขนทั้งสองข้างมากอดกันเอาไว้ ขาข้างหนึ่งยกขึ้นพาดบนขาของผมที่นั่งขัดสมาธิอยู่ อีกข้างวางไว้ทางด้านหลัง วางคางเกยไหล่พร้อมกับส่งสายตาอ่อนอ้อนมามองหน้ากัน ผมที่ก่อนหน้านี้รู้สึกหงุดหงิดใจไม่น้อย พอน้องมาอ้อนกันแบบนี้ก็ลืมไปทั้งหมดเลย เหลือเพียงแค่ความเป็นห่วงเล็กน้อย แต่ผมเชื่อใจนะว่าน้องจะทำอย่างที่พูดออกมา สัญญาแล้วนะว่าจะเชื่อฟังกันอะ เออสัญญาอ่ะประทับตาให้ด้วย พูดจบเจ้าตัวก็ยื่นหน้าเข้ามาจุ๊บแก้มผม แช่ขาเอาไว้อย่างนั้นไม่ถอยกลับด้วยนะ ฝังจมูกรั้นเอาไว้จนผมต้องเป็นคนเอียงหน้าออก ประทับตาแค่นี้นะ มันยังไม่ชัดเลยอะ แล้วมันต้องแบบไหนล่ะครับ แบบนี้ไงครับ งี้แนบริมฝีปากเข้าหากัน เพื่อประทับตาลงไปอีกครั้ง อีกครั้ง และอีกครั้ง ตั้งใจเน้นย้ำให้ชัดเจนว่าคำสัญญานี้จะไม่มีวันลบหายไปจากใจ แม้จะเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยที่ใครหลายคนรู้สึก แต่สำหรับผมแล้วเรื่องของเจ้าตัวเล็กทุกเรื่องสำคัญเสมอ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเพียงเรื่องเล็กฉีก หรือโดนยุงกัด เรื่องที่ทุกคนพบเจอได้ในชีวิตประจำวัน ก็จะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผมอยู่ดี พี่ก็สัญญาว่าจะเชื่อฟังดิดเหมือนกันนะครับ เออดิดเชื่อพี่ไม้ครับ แค่นี้แหละ แค่เชื่อใจกันก็พอแล้ว เพราะหนทางของเรายังอีกไกล ตรงนี้เป็นเพียงแค่ระหว่างทางของเราเท่านั้น คำว่ารักอาจจะเป็นคำที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ แต่สำหรับผมแล้วคำว่าเชื่อใจก็สำคัญไม่แพ้กันเลย สามเดือนต่อมา ป้า ขออีกหนึ่งเม็ดได้ไหมครับนานานาวันนี้เรียนเหนื่อยมากเลย ไม่ได้ เมื่อกี้หนูกินไปสี่แล้วนะ นี่งอนแล้วนะ งับ ไอ้ลูกลิงเอ้ย เฮ้ยแกล้งงอนแล้วยัดใส่ปากแบบนี้ก็ได้แล้ววะเนี่ย นี่หรือคือการเชื่อฟังกัน น้ำตาซึม จบบริบูรณ์นะจ๊ะทุกคน สำหรับตอนนี้ก็จบแล้วครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วู้แรป ฝันดีนะครับทุกคน
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio